เพื่อนใจเพื่อนกันที่พร้อมจะเดินไปกับคุณทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าฟ้าเป็นสีไหน เราจะไม่ห่างกันเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก ได้เวลามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในรายการเพื่อนใจ วันนี้เราจะพูดเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองแตก ซึ่งเป็นโรคร้ายที่เกิดขึ้นฉับพลัน และส่งผลต่อชีวิตอย่างมาก โรคนี้มักเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดตามอายุที่เพิ่มขึ้น นำไปสู่การตีบ ตัน และแตกของหลอดเลือดในสมอง ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อาจกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ทันที หลอดเลือดสมองแตกมักพบในผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป แต่ก็พบในเด็กที่มีความผิดปกติของหลอดเลือดตั้งแต่กำเนิดด้วย อาการที่พบบ่อยคือ ร่างกายซีกใดซีกหนึ่งชา หรืออ่อนแรงทันที เกิดแบบฉับพลัน เช่น มือที่ถือของหลุด หรือผู้ป่วยหมดสติอย่างรวดเร็ว และถ้าเส้นเลือดสมองแตก จะมีอาการปวดศีรษะรุนแรงระดับต่างๆกันไป ปัจจัยเสี่ยงสำคัญได้แก่ พฤติกรรมส่วนตัว เช่น การสูบบุหรี่จัด โรคประจำตัวอย่างความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ขาดการออกกำลังกาย ความเครียด และกรรมพันธุ์ นอกจากนี้ คนที่รับยาละลายลิ่มเลือดก็มีความเสี่ยงเช่นกัน การป้องกันเริ่มจากสำรวจว่าตัวเองมีความเสี่ยงไหม ถ้ามีควรดูแลอย่างเคร่งครัด เลิกบุหรี่ ดูแลโรคประจำตัวให้ดี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงไขมันสูง และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะการดูแลสุขภาพเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก หากสงสัยว่ามีอาการของโรคนี้ ควรรีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด เพราะการรักษาได้เร็ว จะมีโอกาสฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากขึ้น อยากย้ำว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรรักษาให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ พูดถึงการดำเนินชีวิต การมีความพอใจในสิ่งที่เรามีเป็นสิ่งที่ไม่ง่าย ในโลกที่กระตุ้นให้เราต้องการมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในพระคัมภีร์ได้สอนให้เราพอใจในสิ่งที่มี และไม่เห็นแก่เงินทอง เพราะพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา ชีวิตที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าคอยทรงนำ เป็นสิ่งที่เพียงพอและเติมเต็มใจเราได้จริงๆ ทุกสิ่งที่เรามีนั้นเป็นของขวัญจากพระเจ้า ตั้งแต่ลมหายใจ ร่างกาย เตียงนอน บ้านที่ปลอดภัย ครอบครัวและคนที่รักเรา ขอให้คุณผู้ฟังหันมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆรอบตัวทุกวันนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังรายการเพื่อนใจ รักษาสุขภาพ ดูแลใจตัวเองให้แข็งแรง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรค่ะ